รถที่เขามาเขาไม่รู้ รถมาจากฝั่ง
นี่คือเรื่องราวของน้องสร้อยสุวรรณา นี่เป็นคลิปตอนจบ ตั้งแต่ ช่วงกลางที่น้องสร้อยสุวรรณาได้ดูแลน้องเวหา และทำหน้าที่อย่างเต็มกำลังและความสามารถ จนน้องเวหาอายุครบ1 ปี ไม่ปรากฏน้องสร้อยสุวรรณา ในวันที่แม่ด้วน พาออกมาโชว์ตัว ในครั้งสุดท้าย แต่ก่อนหน้านั้นเพียงไม่กี่วัน น้องสร้อยสุวรรณาได้ปรากฏตัวพร้อมกับลูกช้างเกิดใหม่ นั่นแสดงว่า ได้รับมอบหมาย หรือได้รับหน้าที่ให้เป็นพี่เลี้ยงลูกช้างเกิดใหม่ นี่คือสุดยอดตัวตึงของพี่เลี้ยงน้องเวหา สร้อยสุวรรณา มารับชมเรื่องราวของ น้องสร้อยสุวรรณากันในคลิปนี้ กับหน้าที่ที่สมบูรณ์แบบในการดูแลน้องเวหา ในช่วงกลางเดือนปีที่แล้วนะครับ แม่ด้วนได้พาน้องเวหาออกมาโชว์ตัว แอดมินจำได้ว่าน่าจะเป็นวันวิสาขบูชา เพราะจำได้ว่าวันนั้นเป็นวันพระและเป็นช่วง เกือบจะกลางปีที่แล้วนะครับ ก่อนที่แม่ด้วนจะ นำแม่พังทั้งหลาย เดินพาเหรด ของช้างป่าที่สวยงามที่สุด นี่คือบทบาทของน้องสร้อยสุวรรณาในวันนั้น ยังคงทำหน้าที่ดูแลน้องเวหาอย่างสุดชีวิต เมื่อแม่ด้วนพาน้องเวหาเดินมาได้ถึงครึ่งทาง แม่ด้วนก็พาน้องเวหาเข้าไปในป่า ยังคงเหลือน้องสร้อยสุวรรณา จากที่เดินนำหน้า ก็เดินปิดท้ายหลัง เรียกได้ว่า ขณะเดินกับน้องเวหานั้นจะเดินนำหน้า แต่เมื่อน้องเวหาเข้าป่า ก็จะคอยดูแลหลังให้ ตอนนี้กำลังเคลียร์รถที่ ขวางถนนอยู่นะครับ เวหาเข้าไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับไม่มีรถขวางนะครับ แต่ว่า รถจอดอยู่อีกฝั่งหนึ่งนั้น ทำให้สร้อยสุวรรณายังคงหงุดหงิดนี่ครับใช้เท้าเตะไปที่รถครับ
ไม่รู้
รถขยับไม่ทันนะครับเพราะว่าจุดที่ แม่ด้วนและน้องเวหาออกนั้นอยู่ไกลพอสมควร แต่พอ แม่ด้วนพาน้องเวหาเดินตามถนนก็ทำให้ รถไม่สามารถขยับได้ทันครับ ก็จอดนิ่งกันอยู่แบบนี้ ก็ต้องยอมรับความเสี่ยงเอานะครับ นี่ครับเจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะเข้าไปห้ามแต่ก็ถอยกลับมาครับ หลังจากเตะรถคันแรกแล้วนะครับ ก็ยังเหลืออีกคันหนึ่งครับ นี่ครับมาดูครับ ท่าเตะของน้องสร้อยสุวรรณาครับนี่ครับ เตะด้วยเท้าหลังอีกด้านหนึ่งครับ เตะไป2ครั้งครับ เตะแบบนี้ก็บุกได้เหมือนกันนะครับ ไม่พอครับ หันหน้าไป นี่ครับเหมือนว่ามองจ้องคนข้างในรถนะครับว่ายังอยู่ในรถหรือไม่นะครับ นี่ความฉลาดของช้างป่านะครับ ไม่ได้คิดว่าเป็นวัตถุนะครับรู้ว่า มีนุชนั่งอยู่ในรถละครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็พยายาม ขวางไว้นะครับ ไม่ให้ เข้าไปใกล้ทรัพย์สิน ของนักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็เจรจากันครับ ดูเหมือนน้องสร้อยสุวรรณาจะไม่ยอมครับหันก้นให้แล้วครับ คราวนี้ไม่ถูกตีก้นนะครับ เธอก็ร้องลั่นป่าแล้วครับ แต่สุดท้ายก็ยอมเข้าไปในป่าตามแม่ด้วนและน้องเวหาไปนะครับ นี่คือ แม่ด้วนพาน้องเวหาออกมาโชว์ตัว ในช่วงวันที่ 3 มิถุนายน 2567 ที่ผ่านมานะครับ จะสังเกตว่า ไม่มีน้องสร้อยสุวรรณา นี่ครับไม่มีเลยนะครับ น้องเวหาตอนนี้อายุจะครบ1 ปี เก็บภาพบรรยากาศแห่งความประทับใจ และเล่าเรื่องเกี่ยวกับน้องสร้อยสุวรรณามาให้รับชมกันนะครับว่า ตั้งแต่ น้องสร้อยสุวรรณาดูแลน้องเวหาจนอายุครบ1 ปีนั้น หลังจากน้องเวหาเติบโต จนครบ1 ปีก็ ปล่อยเป็นหน้าที่ของแม่ด้วนที่จะดูแลต่อไป นี่ครับ พายภูผาก็ คอยดูแลน้องครับ ตอนนี้แม่ด้วนก็ พะว้าพะวงนะครับนี่ครับมองไปที่คนขับรถครับ แต่สุดท้ายแม่ด้วนก็หลีกทางให้นะครับนี่ครับ หลบมาแล้วก็เดินอย่างสวยงาม ดูน้องเวหาครับ เดินกระแทกน้องครับ นี่ครับ โตขึ้นก็น่าจะเฟี้ยวไม่แพ้พี่ภูผาแล้วครับ นี่คือการโชว์ของแม่ด้วนนะครับ จะโชว์ทั้งที จัดเต็มครับ แล้วก็ พี่ภูผาครับ นี่ครับ ทำหน้าที่แทนน้องสร้อยสุวรรณา คอยดูแลน้องเวหาครับ เวหานั้นกล้ามขาเป็นมัดๆเลยนะครับสังเกตดูกล้ามขาของเวหานะครับ แม่ด้วนฝึกพาเดินตลอดเลยนะครับตั้งแต่ เกิดใหม่ๆก็พาเดินจากเขาเขียวมาที่ทุ่งกวาง ร่วม12 กิโลเมตรเลยทีเดียวนะครับ หลังจากนั้นก็พาเดิน ระยะทางไกลนะครับ จะเห็นว่าดูแข็งแรงมากครับ ดูครับกล้ามขาหลังนะครับ นี่คือสาวน้อยสร้อยสุวรรณาล่าสุดนะครับ คาบใบไม้เล่นแล้วก็กินเข้าไปครับ แล้วก็ ดูแลเจ้าตัวน้อยนะครับ น่าจะอยู่ในโขงของแม่ด้วนเพิ่งแยกตัวออกมานะครับ สร้อยสุวรรณาอยู่ริมสุดนะครับ หูจะฉีกนิดหนึ่งนะครับ สังเกตดูจากใบหูนี่เจ้าตัวน้อยครับ เพิ่งหัดเดินแล้วครับ และก็ทำหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยมครับ มีรถจอดอยู่นะครับ
แม่ไปก่อนนะ
นักท่องเที่ยว ขับออกไปไม่ทันครับ สร้อยสุวรรณาก็ ทำหน้าที่ของพี่เลี้ยง อย่างสุดกำลังเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ ความสวยงามและความน่ารักของสร้อยสุวรรณาครับ พร้อมกับเสียงร้องครับ แม่พังทั้งสามก็เข้าไปลุมล้อมรถยนต์แล้วครับ ก่อนที่จะเกิดอะไรขึ้นครับ ต่างร้องขอกันนะครับ ว่าไม่อยากให้ทำนะครับ มาดูว่าแม่พังจะฟังหรือไม่นะครับ นี่ครับสุดท้าย ก็ถอยออกมาครับ รถก็ไม่ได้เกิดความเสียหายนะครับ แต่ก็เสี่ยงมากๆเลยนะครับ ถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้ต้อง รีบขยับรถก่อนนะครับ นี่คือเรื่องราวของน้องสร้อยสุวรรณาครับ ขวัญใจของพี่ภูผา และเป็นที่ ไว้วางใจของแม่ด้วน ภาพนี้ก็ภาพที่ สวยงามที่สุดในผืนป่าครับ หนุ่มน้อยภูผา เกี่ยวงวงกับน้องสร้อยสุวรรณา ดูเขินอาย ต่างฝ่ายต่างหันข้างเข้าหากันครับ ดูมาดของภูผาดูขาหลังครับ ยังไว้มาดอยู่นะครับ แต่สร้อยสุวรรณานั้นออกอาการ เด่นชัดขึ้นแล้วครับ สังเกตดูน้องสร้อยสุวรรณานะครับ พี่ภูผายังวางมาดอยู่ครับ ดูขาหลังของพี่ภูผาครับ เฮียภูแล้วครับ สร้อยสุวรรณานะครับนี่ครับ แสดงอาการแล้วครับ แล้วก็วิ่งตามพี่ภูผาไปครับ
ตัวเล็กน่ารักอะ
นี่คือเรื่องราวของน้องสร้อยสุวรรณา สีสันแห่งพื้นป่า ที่ใครๆก็ต้องหลงรักครับ